สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 18 ธันวาคม 2564 นะครับ ได้ฤกษ์ยามงามดีนะครับ วันนี้ลูกหลานนะครับที่ได้มาทำงานนะครับ ก็จะมาเซ่นไหว้นะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพื่อที่จะได้ทำงานให้คล่องให้ไม่เกิดอะไร
ให้ราบรื่น
นะครับ ให้ราบรื่นดีโดยที่ต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็จะไม่ลบหลู่นะครับเนาะเป็นวิธีทางอีสานบ้านเรานะครับ ก็จะทำการ
ปักให้ค่อยนะ ปักให้
ปักนั่นนะขนมนั่นนะใน
อยู่บ่ปักแต่ขนมแหละ
ปัก เตรมวยตรมวยโด่งไรล่ะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอขมาเจ้าแม่ธรณี ลูกหลานได้มาทำงานขุดโคกหนองนาเด้อครับตอนแรกก็สาธุสาธุสาธุ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดังๆ อ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าที่เทวดานังปิยะสุตะวา มหาลาโภ ปสิทธิลาภาปสันนกิตตา สีทา สุตถีภวันตุเม
อ่ะ
สาธุขอ
อันนี้
บารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า หัวหน้าทีมคือนายเกษมสมโศก ได้มาทำการขุดโคกหนองนา ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง ได้โปรดอนุญาตให้ทำการขุด
อันนี้คือการทำพิธีเองนะครับ
โคกหนองนาให้ถึง
เพราะว่าเจ้าของฝั่งนี้เขาไม่ได้
ให้เจ้าของที่
น่าจะไม่ค่อยถืออะไรนะครับ
มีความสุขความเจริญขึ้นไป
แต่เรานะครับซึ่งมาไกลก็จะทำการให้ถูกพิธีทางเรานะครับ
และ ขอกล่าว
เจ้าของ
เจ้าแม่นางธรณีลูกหลานได้ทำการขุดโยกย้ายดิน ขอให้งานสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ขอให้เจ้าของที่ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทินสาธุ
นะ ธุสาธุให้เจ้าที่เจ้าทางได้กิน ตอนนี้ก็มีข้าวมี
เอาไว้แต่
ผลไม้รากไม้นะครับ น้ำแดงนะครับ น้ำส้ม น้ำขาวก็มีนะครับ เอา
มื้อนี้ได้เปิดบทสวดเลย
อ่ะ นี่เลย บอกเลย บอกกล่าวมา เอา มาเด้อ เอา
มาเด้อปู่
มาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางที่ได้
ลูกนี่ลูกหลานได้มาเซ่นไหว้
พักอยู่แถวนี้ก็ให้มากินมานั่นเด้อ ลูกหลานได้บอกได้กล่าวแล้วเด้อว่าวันนี้จะมาขุดโคกหนองนา อย่าได้เบียดเบียนอะไรนะครับ ถ้าได้รู้ได้เห็นแล้วก็จะได้ว่า ลูกหลานเอ้ย ทำไปให้สร้างความเจริญความอันนี้ต่อไป เจ้าของที่เขาก็จะได้ปลูกต้นไม้ พื้นที่ตรงนี้ให้ร่มรื่นเหมือนแต่ก่อน นี่ก็เป็นสระโบราณสมัยใช้รถแทรกเตอร์นั่นนี่
เก่าๆ นู่นแหละใครเขาว่านะ
นั่นแหละ นี่ ประมาณเป็น 100 ปีแล้วมั้งเนาะ
ครับ ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ถึงไหม ถ้าไม่ถึงก็ประมาณ 60-70 ปีเนาะ
ยายเขาว่าเกิดตั้งแต่น้อยๆ อยู่นี่เขาว่า
อาบน้ำ นี่ แม่อยู่ หนุ่มผมยาวก็มาขอพรแล้วนะครับ ตอนนี้ขอให้ลูกหลานได้ทำงานโดยราบรื่นนะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ มีอะไรก็เดี๋ยวงวดหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกอีกนะครับ นี่ ดูต้นมะม่วงปลูกสมัยตั้งแต่คุณยายนะครับ ที่อยู่บ้านตรงนี้ว่าตั้งแต่เกิดนะครับ เล็กๆ นะครับ ได้มาอาบน้ำสระตรงนี้นะครับ สมัยใช้รถแทรกเตอร์ดันนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนยังไม่ค่อยจะมีแมคโครเท่าไหร่เนาะ
คงจะไม่มีหรอกมั้งเนาะ
นี่ ให้เจ้าที่เจ้าทางได้กินแล้วเด้อ มาบอกกล่าวแล้ว ถ้าแต่ยายตาเขมรจ้ะ ไอ้นาก็โมโหโมซาเด้อ อ่อยคนเจ้าเธอการ อ่อยปมปิงปมพล อ่อยคนเจ้า นี่โมชงายพอง โมปิเสรนวัด <laughs> เจ้าปู่เจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางก็ ลูกหลานได้บอกกล่าวแล้วก็ให้รับรู้ด้วยว่าจะขุด ก็ได้ยินเสียงโกงเกงกังอะไรดัง ก็อย่ามาถือโทษโกรธลูกหลาน เพราะว่าได้บอกกล่าวแล้ว ซึ่งรับรู้แล้ว นี่มีผลหมากรากไม้ มีขนม มีข้าว มีแกงอะไรก็มากินมาอะไรเด้อ ให้ลูกหลานทำอะไรก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป ให้ทีมงานของเสี่ยเษมรถขุดจงเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่ต่อไปขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆ ให้เพิ่มพูนเพิ่มเงินทองไหลมาเทมา ให้ความสุขความเจริญของลูกหลานต่อไปเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ นี่ได้บอกได้กล่าวแล้ว อ้าว นี่ก็มารับเอาไปนะครับ ลูกหลานบอกกล่าวแล้ว สาธุ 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 ครับท่านผู้ชม ก็ให้เจ้าที่เจ้าทางเขาได้กินก่อนนะครับ แล้วก็นะครับมาดูพื้นที่นะครับ พื้นที่รวมก็ประมาณ 16 ไร่โดยรวมนะครับ แล้วก็นะครับ จะทำการลงวันแรกวันนี้นะครับ ให้เดี๋ยวจะวางแผนนะครับ วัดนะครับ วันนี้อาจจะขุดไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ดูตรงนี้จะเป็นสระเก่าสมัยตั้งแต่นานแล้วนะครับ น่าจะมาอยู่เป็นบ้านเป็นอะไร ซึ่งสมัยแต่ก่อนเนาะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่โคกอยู่นะครับ ซึ่ง โอ้ โลเคชั่นดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ เช้าวันนี้นะครับ อากาศเมื่อคืนนะครับ อาจจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ วันนี้อาจจะมีลมมาเล็กน้อยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ไปทานข้าวก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ลงงานต่อนะครับ ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าฝันดียังไงนะครับ เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมนะครับ หรือว่า FC <laughs> นี่นะครับ ทางทีมงานของเราก็ได้ขอพรปู่ย่าตายาย ปู่เจ้าป่าเจ้าเขา ซึ่งได้มาพักอาศัยอยู่ก็ให้ราบรื่นโดยดีนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ ตามชมนะครับ ก็จะมีช่องสุขใจอีสานบ้านนานะครับ ที่ทำช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นการให้ชมเวลาที่ทำกับข้าวกับอะไรนะครับ ก็จะคลายเครียดนะครับ เป็นช่องที่ไม่ได้เอามารวมกับช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ แต่ทำอีกช่องเล็กๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับช่องสุขใจอีสานบ้านนานะครับ ก็เป็นวิถีการทำกับข้าว ทำนั่นทำโน่นทำนี่นะครับ การหาปูหาปลานะครับ อาจจะคลายเครียดนะครับ ในการทำงาน แล้วก็เราก็มาอยากทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ พ่อครัวนะครับ นี่ พ่อครัวแอดนะครับ พ่อครัวเมานะครับ สองคนนะครับ ก็ทางนี้ขับรถดำ พ่อครัวเมานะครับ ก็จะขับรถไถนะครับ ผมเองก็จะขับแมคโคร แล้วก็ผมยาวนะครับ จะขับคันนี้นะครับ ก็ติดตามชมเวลาที่เราทำกับข้าวนะครับ จะมีแต่ละเย็นแต่ละเช้านะครับ ก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เรื่องกับข้าว เรื่องกินอยู่แบบไหนอะไรยังไงนะครับ เข้าไปชมได้นะครับ สุขใจอีสานบ้านนานะครับ จะมีเสียงหัวเราะเฮฮานะครับ แซวกันเล่นนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ สวัสดีครับ